สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้เรา มีมีดน้ำมีมีดหลวงพ่อเดิมให้ทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะคะเผยแผ่พุทธคุณครูบาอาจารย์นะคะ ทุกท่าน เรามารับชมมีด หลวงพ่อเดิมนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ทุกท่าน ค่ะ ด้ามรวมฝักสิบสี่นิ้วนะคะ
เชิญร่วมงานบุญเท
ค่ะเฉพาะใบแปดนิ้ว
พระหลวงพ่อเหลือองค์ใหญ่ พระพุทธโคดมบรมศาสดามุจลินนาคารักษ์ปางนาคปก
ค่ะอันนี้ มีดยุบ
หน้าตัก ห้าจุดห้า เมตร สูง แปดเมตรณวัดเกาะราบเรียงในหมู่เจ็ดตำบลชมพู
ยุบกลางๆนะคะ ทุกท่านยุบกลางๆนะคะมีดยุบกลางๆ นี่ค่ะรอยฝักนี้
อำเภอภูหลวงอินนคร จังหวัดกำแพงเพชร
หวายนี้สั่งทำใหม่นะคะ เพราะว่าเหล็กอันนี้ชำรุดนะคะทุกท่าน
กำหนดการวันศุกร์ที่สิบห้า
เหล็กนี้ชำรุดค่ะ
พฤศจิกายน เวลาเก้านาฬิกา
น้ำได้มาอย่างนี้เนาะก็มี แปดสิบเก้าสิบปีขึ้นแล้วก็จะมีรอยเหี่ยวรอยย่นรอยแตกนะคะ ทุกท่าน อ่า
นาฬิกาสี่
รอยแตกรอยเหี่ยวรอยย่นนะคะ ก็ยังคงความ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังอยู่เช่นเดิมนะคะ ทุกท่าน หลวงพ่อเดิมค่ะ เป็นมีดแนวควานช้างนะคะ เรามารับชมทั้งในเนาะ ค่ะ สวยงามมากนะคะ มีดเล่มนี้ค่ะ สวยงามมากนะคะ เป็นมีดใบเลดนะคะ ทุกท่านเดี๋ยวน้ำจะให้ดูนะว่าข้างใน แปดนิ้วนะคะ ทุกท่านแปดนิ้วนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้ ด้ามรวมฝักสิบสี่นิ้วนะคะ เฉพาะใบแปดนิ้วนะคะ นี่ค่ะ ลายน่องสิงนะคะ ลายน่องสิงสวยงามมากร่องเลือดลึกนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ ลายน่องสิงนี่กระหนกดอกไม้นะคะ ทุกท่าน มีดเล่มนี้สวยงามมากเลยค่ะ เป็นใบเลด สวยงามมากนะคะ ดูข้างไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ทุกท่านไม่สั่นไม่คลอน ค่ะ อันนี้รัดด้วยเหล็ก ดำนะคะ เหล็ก มวลสาร ผสมเหล็กดำ ค่ะ พุทธคุณเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะปราบพวกผีปีศาจเนาะ อ่า การลมพัดลมเพ คนโดนของโดนคุณใสนะคะ ทุกท่าน ค่ะ ใครสนใจติดต่อทักทายมาได้นะคะ บูชา เอาไปไว้ที่บ้านที่รถหรือว่าเอาไว้ติดตัวนะคะ บางครั้งอาจจะเดินป่าไปเที่ยวไปนอนค้างแรมไปนอนโรงแรมนะคะ ทุกท่านค่ะมีมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ปกปักรักษา ให้ครอบครัวเราอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็ ไล่ สิ่งที่ไม่ดีออกไปจากครอบครัวหรือว่าลูกหลานนะคะ ตัวเราแล้ว มีมีดหลวงพ่อเดิม บูชามีดหลวงพ่อเดิมไว้จะเป็นมงคลเป็น ทำมาค้าขายขึ้น ใครมีร้านนะคะร้านขายของเราอาจจะขายของเนาะ ขายของหรือว่าขายตลาดนัดค่ะ บูชามีดหลวงพ่อเดิมไว้นะคะลมพัดลมเพปกปักรักษาบางคน เดินทางกลางค่ำกลางคืนนะคะทุกท่านหรือว่า เราค้าขายอาจจะหรือเรามีบ้าน อาจจะเจอทางสามแพร่งนะคะเป็นที่ที่แข็งที่แรงนะคะทุกท่าน บางครั้งเขาปล่อยของมาที่เรามองไม่เห็นเนาะลมพัดลมเพนะคะ ค่ะคุณใสอะไรอย่างนี้ค่ะ นะคะมีมีดหลวงพ่อเดิมไว้ปกปักรักษานะคะทุกท่าน ค่ะป้องกันภัยไว้นะดีกว่าที่เราเจอแล้วจะมาป้องกันทีหลังมันไม่ทันนะคะค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อทักทายน้ำมาได้นะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะทุกท่าน ค่ะเรามาชมรับชมมีดเล่มที่สองเนาะ อันนี้ค่ะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะทุกท่านด้ามไม้ฝักไม้ สิบหกนิ้วด้ามรวมฝักสิบหกนิ้วเนาะ ด้ามรวมฝักสิบหกนิ้วนะคะทุกท่านด้ามไม้ฝักไม้นี่สวยงามมากอันนี้ก็หลวงพ่อเดิมค่ะ มีดควานช้างหลวงพ่อเดิมนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ จานไว้ตรงนี้นะคะเป็นรอยจานแล้วก็หวายนี้ก็รัดใหม่เพราะว่า เหล็กนี้ชำรุดนะคะทุกท่านนี่ค่ะชำรุดนะ ยุบต้นต้นยุบอาจจะไม่ถึงยุบต้นต้นนะคะทุกท่านประมาณเก้าสิบกว่าปีเนาะอาจจะมีรอยแตกรอยร้าวรอยแบบเหี่ยวย่นเป็น ตามกาลเวลาที่ อายุมีดนะคะทุกท่านอายุมีด ทั้งไม้ไม้ด้ามด้ามด้ามกับฝักนี้ก็เป็นไม้มงคลที่เขาจะเอามาทำนะคะทุกท่าน เรามารับชมข้างในกันนะคะ ค่ะ แห้งแกร่งนะคะทุกท่านสวยงาม ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ เรามารับชมใบมีดกันเลยมีดอาถรรพ์มีดศักดิ์สิทธิ์นะคะทุกท่าน อันนี้ลายกระหนกดอกไม้นะคะนี่ค่ะ จะสวยงามร่องลึกร่องเลือดลึกมากๆค่ะ ใบนี้มีดเล่มนี้ใบสวยมากๆค่ะ เป็นมีดศักดิ์สิทธิ์ พุทธคุณศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากนะคะ ค่ะอย่างนี้ค่ะ สวยงามมากนะคะลายกระหนกดอกไม้ค่ะ ช่างโบราณช่างแบบ จะเป็นช่างขิมช่างสอนนะคะทุกท่านเนี่ยรอยแบบว่า ตอกรอยสมัยก่อนไม่ได้ใช้เครื่องเนาะใช้มือใช้ช่าง พื้นบ้านนะคะทุกท่านนะคะ ค่ะ ผ่านการใช้งานมาแล้ว แต่ว่ามีดเล่มนี้ยังสมบูรณ์สวย เข้มขลังเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ขออภัย ค่ะ ดูข้างดู นี่ค่ะ ไม่สั่นไม่คลอนค่ะ สวยงามมาก อันนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมค่ะเป็นโตเป็นเหล็กขาวนะคะ ทุกท่าน นี่ค่ะ ความแก่ความเก่าเนาะอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปแล้ว ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกท่าน ควานช้างหลวงพ่อเดิมนะคะ เล่มนี้สวยงามมาก มวลสารใบมีดเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ มีดอาถรรพ์ค่ะ นี่ค่ะ คงความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังไล่พวกผีปีศาจ ไม่ว่า พกขึ้นเขาอาจจะเป็นพรานป่า ป้องกันแมลงที่มีพิษ สัตว์ที่มีพิษนะคะ แล้วก็ป้องกันลมพัดลมเพวิญญาณเล่ร่อนนะคะค่ะ สิ่งที่เรามองไม่เห็นเนาะ ใคร เป็นป่วยออดๆแอดๆหรือว่าเด็กที่เราลูกหลานที่เลี้ยงยากๆนะคะ ไม่หลับไม่นอนร้องกระจองงอแงเราอาจจะอธิษฐานจิตเราเอาไปไว้ใกล้ๆนะคะ เราไม่รู้ว่ามีวิญญาณหรือว่ามีอะไรที่รบกวน ลูกหลานเราอยู่ที่ทำไมบางครั้งเลี้ยงยากแล้วก็กระจองงอแงร้องตลอดเวลานะคะ ทุกท่าน ที่เรามองไม่เห็นเนาะค่ะ เราก็บูชาติดตัวติดบ้านแล้วก็เอา ไว้หน้ารถเวลาเดินทางใกล้ไกลนะคะ บางครั้งอาจจะเดินทางกลางค่ำกลางคืน ค่ะ เจอสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าเราขับรถไปเนาะดึกๆดื่นๆอาจจะเจอวิญญาณเล่ร่อนหรือว่า เขา ลอย ที่เขาอุบัติเหตุเราไม่รู้เนาะว่ามีอุบัติเหตุคนตายอยู่ไหม ค่ะเราขับรถขับลาไปกลางค่ำกลางคืนนะคะ ค่ะ บูชาติดบ้านติดรถไว้นะคะ อาจจะบางคนค้าขายเนาะเจริญรุ่งเรืองทำมาหากินขึ้นนะคะ ค่ะ ทักทายโทรมานะคะโทรมาหาน้ำได้ตลอดเวลาเลยเบอร์ไลน์เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะคะทุกท่านค่ะสุดท้ายนี้น้ำก็ขอฝากขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเดี๋ยวน้ำจะหามีด ยุคต้นๆยุคกลางๆครูบาอาจารย์ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมต่อๆไปนะคะสุดท้ายนี้น้ำก็ขอฝากขอบพระคุณทุกท่านมากเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ